สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทั่วไทยนิวนะฮะ 5:43 น.นะครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์ กำลังจะออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะฮะบริเวณโรงเรียนบ้านหมี่วิทยาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะฮะและนี่แม่คนแรกนี่รอใส่นะฮะนี่ อนุโมทนากับทุกท่านนะฮะ เอาเลย ขอบคุณนะฮะคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนบ้านหมี่วิทยา แล้วก็ขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่ร่วมกตัญญูของบ้านหมี่นะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ มานี่ฮะมือไฟมาแล้วนะฮะคุณไก่ สวัสดีครับคุณไก่ฮะสปอตไลท์ดวงใหญ่นะฮะส่องสว่างให้ชีวิตสว่างไสว เสร็จแล้วหลบเลยเลยลูกเอ้ย ร่วมหลบร่วมหลบตะจูหลบฝังปูแล้วมาไม่ทันอ่ะไอ้ปาก
ข้างหลัง
บันไดไปเฮ้ยบันไดบอกกูแล้ว
ดอกไม้ครับออกมานะครับดอกไม้ครับ
บันไดบันไดบันได
น้ำเสียง
นี่ภาพบรรยากาศวันนี้นะฮะ
มาไล่ จับมันไปแล้ว มีคนจับไหม
โอ้โหเนี่ยเต็มเข่งกันตั้งแต่หัวบันไดเลย
ดอกไม้ไม่ทันแล้ว
มาอย่า
ดอกไม้ไม่ทันแล้ว
หลบลงหลบออกข้างๆหลบ บ่าวถิ่นนี่ตื่นเช้ามากๆเลยนะฮะ แน่นอนจริงๆทำวัดเช้าเย็น
ธรรมดาคนตัวคนเดียวเนาะ
ก็ธรรมดาคนตัวคนเดียวแล้วก็ธรรมดาของคนแก่ตื่นเช้า
เมื่อเช้าว่าจะมาด้วย
ได้เลยฮะเนี่ยถูกต้องนะฮะไปดึงมาจากในเพจได้เลย นี่ ต่อแถวกันโอ้โหคาดคะเนได้สายตาวันนี้นี่ก็ ประมาณไม่ต่ำกว่า400 คนนะฮะเนี่ย ถ่ายเสร็จแล้วออกเลยครับ จะแหมจะมาถึงแล้ว เก้าอี้หลบเลยครับผม ยืนนะครับถอดรองเท้าเลยนะครับ ถ่ายได้ตะแคงข้างนะจ๊ะ อย่าไปยืนขวางท่านถ่ายนะครับ
เอาไม่เดินตัดออกไม่เดินตัดมานะครับไม่เดินตัด
ไม่ตัด ใส่จะใส่
ไม่ต่อแถวไม่เดินตัดแถวนะครับ
ไปทางนู้นมานี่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 ไป
ต่อแถวนะครับ ไม่เดินตัดแถว
ขอทางนี้นี่ขอเขาหน่อยทางว่างๆขอเขาหน่อยถอยหลังไปอย่าไปขวางเขา
ขอแทรกเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ถอยหลังไปหน่อย แบ่งบุญกันไม่เป็นไร
ถ่ายรูประวังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับปฏิบัติงานอยู่นะครับ
ขวางทางนะครับหลบเข้าไปเลยนะครับ
หญิงไม่ได้
ผมนี่แหละจะสะดุดละดูละ
เดี๋ยว
เอาเบียดเข้ามา
ต้องข้าง
เบียดเข้าไปได้
ถ่ายเสร็จถ่ายข้างๆถ่ายข้างๆดูดิถ่ายข้างๆเนี่ยเราดูผมยืนดิ ไปยืนขวางหน้า นั่นแหละยืนข้างๆ ถ่ายเสร็จแล้วถอยไปด้วยเพราะท่านเดินมาเรื่อยเราก็ต้องถอยไปด้วยถ้าจะถ่ายนั่นแหละ เป็นผู้หญิงไปยืนขวางครับผม เอาเสร็จแล้วออกเลยเดี๋ยวจะเคลียร์ทางให้ท่านลงไป ไกลอันนี้ บอกวินะ ขั้นใหญ่ ออกเลยครับออกเลยครับถอยเสร็จแล้วออกเลยครับถ่ายเสร็จแล้วซูมมาครับซูมมา ของหนักๆนะครับเราไม่ต้องใส่ในบาตรนะฮะยกแตะบาตรนะครับสองมือนะครับ ผู้หญิงไม่ขวางหน้าจ้ะแม่จ๋าตะแคงข้างตะแคงท้าย เนี่ยยกทั้งจานแตะบาตรนะครับ ปัจจัยเราไม่ใส่นะครับใครมีปัจจัยเผลอลืมตัวนะมาใส่ให้ท่านนะเป็นบาปนะ
ได้แต่ว่า ไม่ขวางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้นะฮะภายในโรงเรียนบ้านหมี่วิทยานะครับ 5:48 น.นี่ภาพบรรยากาศนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
เดี๋ยววันนี้ท่านจะไม่ได้บุญนะครับ ตั้งใจตั้งสติให้ดีนะครับทำบุญก่อนนะครับ ตั้งสติให้ดี
เดี๋ยวน้ำยกแตะบาตรนะครับ
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศล
ตะแคงข้าง
ตั้งสติให้ดีนะครับ
ตะแคงข้างตะแคงข้าง
ตั้งสติให้ดีนะครับ
เอา
ตะแคงข้างเอา
ผมกำลังพูดอยู่นี่
ผู้หญิงถอยนะ
ใกล้ๆเลยครับตั้งสติให้ดีนะครับคุณผู้หญิง
ของหนักยกแตะบาตรอันนี้ยกทั้งแพ็คเลยนะครับยกทั้งแพ็คน้ำเลยพวงมาลัยก็ไว้ข้างบนน้ำแล้วก็แตะบาตรท่านนะครับ
เอาพวงมาลัยใส่ดิ
อันนี้แตะบาตรพอนะถุงมันใหญ่เกินเดี๋ยวใส่เต็มครับปากบาตรเนาะยกแตะบาตรท่านนะครับยกแตะบาตรท่าน และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ 5:49 น.อยู่กันบริเวณถนนของโรงเรียนบ้านหมี่วิทยาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี มานี่ฮะต้องบอกว่าคณะศรัทธาจังหวัดลพบุรีเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นใส่บาตรเป็นทำวัดเย็น หรือเวลาท่านเดินธุดงค์นะฮะ โอ้โหนี่สมหน้าสายบุญนะฮะนี่ดูกันหน่อย นี่มีผ้าไตรด้วยโอ้โหอนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวยกทั้งตะกร้าเลยนะแตะบาตรนะนะ
อันนี้แยกได้
ไม่ต้องแยกครับใส่ทั้งถุงเลยจ้ะคุณแม่ใส่ทั้งถุงได้เลย
ว่าเนน
ได้ก็ได้ก็ใส่ได้แยกใส่แยกก็ได้ ได้จ้ะได้
มันไม่ได้เปื้อนอะไรเนาะ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ใส่เนน
ได้จ้ะได้
ตะกร้าตะกร้าตะกร้า
รอสักครู่หนึ่งนะฮะ
ขอตะกร้าจิมวางเลยจิม
วางอยู่
ไม่ต้องใส่นะครับ
ขอขอบคุณนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี มาช่วยกันนะเป็นลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่เช้ามืดนี่มีผ้าไตรด้วยนะฮะเดี๋ยวนำไปไว้ถวายพระ
แข่งไม่ได้หนู
โอ้โหนี่ฮะ ปึ๊บนะฮะ โอ้โห สายบุญยามเช้านี้เยอะจริงๆฮะ เดี๋ยวไปดึงจากเพจทั่วไทยนิวได้เลยจ้าดึงรูปได้เลยนี่มาอ้าวเดี๋ยวซูมให้เลย แวบนะฮะ มาเลยทั่วไทยนิวฮะ เชยมากเลยนะเนี่ยเธอเนี่ยไม่รู้จัก อย่างนี้ไม่เชย
ระวังด้านหลังนะตะกร้าอยู่ด้านหลัง
แชะ แชะเสร็จแล้วเข้าซ้ายเลย เข้าแถวเข้าแถวไปอีกไปอีกไปอีกถอยเข้าไปอีก
ตะวันก็จะหล่นแล้ว
ไม่อย่าเดินหน้ามาถอยเข้าไปแนวเส้นเขา ไม่ต้องขยับมา โอ้โหขยับมาเบียดหลวงตามาครึ่งถนนแล้ว
ขยับถอยหลังหน่อย
ไม่ต้องขยับ
ยืนอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวหลวงตาเดินมานะครับยืนอยู่กับที่
ยืนอยู่กับที่นะ ใส่บาตรเสร็จรีบเข้าไปนั่งต่อแถวนะฮะรอรับพรข้างในนะฮะเดี๋ยวจะเต็มซะก่อน แน่กลัวไม่เด่นขยับมา2 ก้าวเลยนะ สาวเธอ
ข้าวหม้อ
โอ้โหนี่แล้วเช้านี้นี่ เยอะจริงๆนะฮะ
อาบน้ำนอน ตื่นมาทีสอง
โอ้โหวันนี้ลมเย็นจริงๆนะฮะ23 องศานะฮะลพบุรีวันนี้ นี่เดี๋ยวดูสามเณรหน่อยอ้าวสามเณรเทศบาทแล้วครับอ้าวให้โยมพี่เขารับหน่อยเต็มยัง
เอาเหรอจ้า
ยังมีอยู่มีหน่อยหนึ่งเณรนิมนต์ด้วย
ชนบ้านว่ามันได้ครับ ชนบ้านใกล้บ้านแล้วก็วางไว้ ใกล้บ้านเห็นให้เราเนี่ยเดี๋ยวไปผมมารับวาง
ส่องไฟให้สามเณรหน่อยนะฮะเราอยู่ท้ายมั่งเปลี่ยนมุมกล้องกันหน่อย โอ้โหนี่ฮะเด็กนักเรียนก็มาตื่นแต่เช้าเลย นิมนต์เณรครับนิมนต์ สามเณรพราหมณ์นะฮะวัย9 ขวบ บวชมาพรรษากว่าแล้วฮะนี่ไม่ธรรมดานะ
เก่งเก่งเก่งค่ะ อยากให้ลูกได้บวชแบบนี้มั่งจังเลย้
โอ บวชเลยฮะจับบวชเลย
โอ้เขากลัวผีอะ
<laughs> ผีโอ้ใครเคยเห็นบ้างผี
หลอนตัวเองอะ ต้องเปิดไฟนอนทุกคืนนะ10 ขวบแล้วอะ
โอ้โห
จะบวชไหม
เสร็จแล้วไปนั่งรอรับพรข้างในเลยนะ
อันเนี้ยหนูอันไอ้ที่จะกลับไปทำน้ำมนต์หนูก็ยกไป
เดี๋ยวเต็มก่อน
ไปได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ใส่บาตรแล้วอ่ะก็ต้องเอาเข้าไปข้างในดิ
เดี๋ยวต้อง รอ เอาไปข้างใน
เข้าข้างในเข้าข้างใน
เอา
ในบัตรได้แล้วเข้าข้างใน
ก็อันที่ว่าจะทำไปทำน้ำมนต์
ก็เดี๋ยวไปขอข้างในเอาไปขอ
ไหนเรียนก่อนเลยครับไหนเลย
โอ้
อะไรเรียนผมอาบน้ำมาเลยนะ ผมอาบตั้งแต่ตี 3 นั่นเองอ่ะ
อากาศเย็นอากาศเย็นนะฮะอากาศเย็นวันนี้ เณรนิมนต์หันหาโยมหน่อยจ้ะ
ตามไม่ครับ
นี่ก็ตื่นทำวัดเช้าทุกวันนะฮะตี 2ตี 3ต้องตื่นแล้วสามเณร ทำวัดเช้าเย็นบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะฮะแล้วก็เดินธุดงค์บ้างเป็นบางครั้ง หลายคนถามผมมาว่าสามเณรมาจากไหนนะฮะสามเณรนี่ก็มาจากสังกัดวัดหนองปะหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมาขอติดตามหลวงตาบุญชื่นตอนที่หลวงตาบุญชื่นพักจำวัดที่วัดหนองโพจังหวัดราชบุรี นะครับแล้วก็ขอติดตามเดินธุดงค์มาตลอดนะฮะก็ทำวัด นะครับ มาได้ดีเยี่ยมจริงๆนะฮะ
ครับเรียนลูกค้า
นี่สามเณรพราหมณ์นี่ก็บวชมา1 พรรษากว่าๆแล้วนะฮะนี่กำลังจะเข้าพรรษา2แล้ว
กระดาษเขียน
กระดาษเขียนนะอ๋อไม่ใช่ซองนะ ปัจจัยไม่รับนะฮะเงินไม่รับ บางคนบอกไม่ให้ใส่เงินใส่ทองได้ไหมก็ไม่ได้นะฮะใส่แต่อาหารพอ
พวกยา
ช้างม้าวัวควายก็ไม่ได้นะฮะ ถวายได้เลยฮะเมื่อกี้หรือจะรอถวายตอนท่านไอ้นี่ก็ได้ ถวายเลยยกไปเลยทั้งถุงเลยนั่นน่ะ
ใส่บัตรเนี่ยนะครับใส่บัตรเนี่ย
นี่ฮะยาเวชภัณฑ์ต่างๆนำมาใส่บาตร ใส่ได้ทุกอย่างยกเว้นช้างม้าวัวควายเพราะใหญ่เกินไปนะฮะ แตงโมลูกใหญ่ๆก็แตะบาตรพอไม่ต้องใส่บาตร นิมนต์เลยจ้าเดชลบเดชหน่อยจ้า
ขอโทษค่ะ
โอ้โหนี่เป็นไงได้นมไปคนละแพ็ค
น่ารักจังเลยเนน
อ้าวสาธุนี่ เน้น
ยังไม่รับจ้างนะขอโทษนะ
จะชนเนนแล้วคุณพี่ใส่เสร็จแล้วหลบหน่อย โอ้โหนี่วนเป็นงูฮะกลับไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะฮะตอนนี้โอ้คนเยอะจริงๆ เสร็จแล้วไปนั่งรอรับพรด้านในนะครับ เสร็จแล้วนั่งรอรับพรด้านในเลยนะครับ ทั่วไทยนิวครับ พิมพ์เข้าไปใน เข้า Facebook พิมพ์ทั่วไทยนิวเลย อ๋อมือลื่นนะอ๋อนี่ฮะมือลื่น มาใหม่ไปต่อแถวด้านหน้าเลยนะครับต่อแถวด้านหน้าเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องมามุมนี้มั่งนะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเช้าวันนี้ นะ ถนนของโรงเรียนบ้านหมี่นะฮะ ชนเบน
ยืนเลยลูกยืนเลยค่ะ
ยืนครับยืนใส่เลยครับยกน้ำเป็นแพ็คยกทั้งแพ็คถวายครับยก ยกน้ำผึ้งก่อนน้ำผึ้งกวิ แต่บาทท่านครับนั่นแหละครับ
เดินอ่ะเดินค่ะเดินเดินเดิน เดินค่ะเดิน
ต่อท้ายนะครับมาที่หลังต่อแถวต่อท้ายแถวนะครับไม่แทรกนะครับ
แม่บอกแต่เราวางจะวางบนบาทซะแล้วน้ำแพ็คหนึ่งสบายละทีนี้ มา บางทีก็ตกใจนะพอบอกให้วางก็จะวางใส่บาตรไม่ได้
ยืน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 ลูกยืนลูกยืนยืนยืนเลยค่ะ
ยืนใส่ครับยืนใส่เลยจ้า ถุงเล็กๆก็แตะบาตรท่านนะฮะแล้วเดี๋ยวให้ลูกศิษย์หยิบไปบางคนก็ถุงใหญ่กว่าบาตรเด็กก็จะยัดอยู่นั่นน่ะไม่ได้นะฮะเดี๋ยว ใช้วิจารณญาณสักนิดหนึ่งนะครับ ได้กำลังเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่ร่วมตัญญูนะฮะมาช่วย โอ้ถ้างั้นเสร็จเลยนะฮะวันนี้คนเยอะด้วยนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็น้อยนะฮะมีกันติดตามเนี่ยประมาณ10 กว่าคนนะฮะ โมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะที่เช้าวันนี้นะฮะมาร่วมกันใส่บาตรนะฮะ เอาเสร็จแล้วเข้าไปนั่งในเลยนะครับรอรับพรเลยนะ ไปรับพรด้านในเลยจ้าคุณแม่
ท่านออกครับ ท่านออกครับเป็นครับแล้วเราให้หลวงตาก็ ให้ได้ แล้วเรา
แดงไม่
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะฮะนี่ ได้กำลังหลักจากมูลที่ร่วมตัญญูอำเภอบ้านหมี่นะฮะ วันนี้นี่ต้องบอกว่าคณะศรัทธาชาว อำเภอบ้านหมี่นะครับแล้วก็อำเภอใกล้เคียง แล้วก็บางคนก็มาจากต่างจังหวัดก็มีนะฮะ เดินทางมาจากชลบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรี ขอบคุณที่มาทักทายกันนะฮะหลายคนมาจากต่างจังหวัดนะบอกเราเราก็ดีใจโอ้โหความศรัทธานี่หลั่งไหลกันมาจากหลายพื้นที่นะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะฮะ ยอดวิวนี่ไม่ได้มีผลเพราะเราไม่ได้เงินนะฮะนำเสนอฟรีๆดูฟรีไม่มีโฆษณาฮะดูทั่วไทยนิว เราเผยแพร่เพื่อเป็นการทนุบำรุงพุทธศาสนานะฮะ
ไม่
นี่ฮะ
พวงมาลัย
อันนี้นี่ก็นะครับท่านเดิน ธุดงค์กำลังจะเข้าสู่อาคารแล้วนะฮะนี่
ข้างในเลยครับน้ำยกไปข้างในเลย นายกตามไปที่ศาลาเลยนะครับ ในข้างหลังด้วยครับรับ
โอ้โหนี่ฮะ ต่อแถวกันมาเลยนะฮะนี่อ้าวเดี๋ยวรอเลยนะครับยืนเลยถอดรองเท้าด้วยนะ ถอดรองเท้าคอยเลยนะครับ ข้างในนี่เต็มแล้วนะฮะเดี๋ยวรอรับพรกันด้านนอก วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณฮะเครื่องเสียงนะฮะ ที่ทำให้คนด้านนอกเนี่ยได้ยินนะฮะเสียงของหลวงตาบุญชื่นโดยเก้ง โอเคเวิร์ก Light and Sound นะครับ คุณเก้งเนี่ยก็เป็น อบต.ด้วยนะฮะอบต.บางพึ่งอำเภอบ้านหมี่นะครับ จังหวัดลพบุรีนะฮะนี่มาช่วยกันฟรีๆนะฮะนำเครื่องเสียงมาติดตั้งกันนะฮะตั้งแต่ช่วงที่ทำวัด เย็นเมื่อคืนนี้นะฮะ แล้วก็ทำวัดเช้าด้วยนะฮะ แล้วก็คุณเก้งเนี่ยบอกกับผมว่านะฮะ หลายคนเรียกว่าอบต.เก้งฮะอบต.เก้งบอกว่าเดี๋ยวผมจะติดตามหลวงตาบุญชื่นนะฮะไปติดตั้งเครื่องเสียงให้ อีก2วัดนะฮะรวมทั้งสิ้น3วัดนะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ หลายคนไม่ทราบก็ต้องบอกให้รู้กันนะฮะนี่คนดีๆก็ต้องชื่นชมนะฮะ มาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนหน่วยกู้ภัยนะฮะมากันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย น้ำหมุกน้ำมันก็เติมกันเองนะฮะข้าวก็หากินกันเองฮะเป็นลูกศิษย์วัดนะฮะเดี๋ยวเก็บข้าวที่ก้นบาตรไปกินกันฮะวันนี้
พี่วิอีก5 คน 5 6 คนนะอีกห้าพี่วิอีก5 6 คนนะคะ
โค้งมาเลยฮะโค้งมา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 นี่เลยโค้งมาเลยฮะโค้งมา โค้งมาหน่อยโค้งมาเลยโค้งมาเลยจ้ะ
พี่วิจะหมดแล้วนะพี่วิ
เสร็จแล้วเข้าไปเลยเจ๊เข้าไปรอรับพรเลย
พี่วิจะหมดแล้วนะ
หลบทางนะครับหลบทางนะครับตรงนี้หลบทางเลย เดี๋ยวหลบทางเลยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมมารอรับตรงนี้เลยนะฮะ โอ้โหนี่นั่งรอกันอยู่ข้างนอก โอ้โหนี่แล้วด้านในนี่นะครับเต็มแล้วนะครับ แต่ยังนั่งได้นะฮะนี่ยังนั่งได้อีกเป็นร้อยคนนะฮะ หลวงตาท่านเดินมาแล้วนะฮะ เงียบนะครับเงียบเลยนะใช้ความสงบด้วยครับไม่ใช้ปากเนาะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะนี่เครื่องเสียงดีๆนะฮะเสียงใสๆจากคุณเก้งนะฮะอบตเก้งอบตตำบลบางพึ่งอำเภอบ้านหมี่นะครับเก้ง โอเคเวิร์ก Light and Sound นะฮะนี่เดี๋ยวบอกว่าจะติดตามหลวงตาบุญชื่นไปกับผมนี่อีก2วัดเนาะ3วัดนะฮะนี่มากันฟรีๆนะฮะไม่ได้มีใครจ้างขอบคุณมากนะฮะช่วย3,000กันหน่อยนี่คุณงามความดีเขามีเยอะฮะเนี่ย นะแม่ขาวนี่รอถวายหลวงตาบุญชื่นนะเนี่ย แม่ขาวก็จะดูแลเรื่องสิ่งของเรื่องโรงทานฮะ
อันนี้
ไม่ทันแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อนรอก่อนรอไปนั่งรอตรงนั้นนะครับนั่งรอเลย
ใส่บาตรยัง ไปเรา ยังเขายังไม่ได้ช่วยบาตร
เดี๋ยวรอท่านนะฮะ งดถ่ายรูปนะครับเรางดถ่ายรูปกันนะ
ใครยังไม่ใส่บาตรไปตรงนั้นเลยค่ะ
ไปนั่นแหละฮะใครยังไม่ใส่
อันนี้มนต์ให้เพื่อนหน่อย
นั่งเลยครับนั่งก่อนรอท่านเปลี่ยนของผ้าอยู่นะครับ
ฮะ
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยสุดแล้วต่อเลยนั่งต่อเลยจ้ะนั่งถอยหลังไปถอยหลังไปเดินหน้ามาทำไมเอาเข้าแถวเลยนั่งเลยครับนั่งเลย เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อน
นั่งไว้แต่ไม่ให้ทำเลย
แกล้ง
บางมีถาดให้หลวงตาไหม
โลโลโล แกล้งใหม่ เจ็ดโล ฮะนี่โอ้ท่านเมตตานะฮะ
นั่งรอตรงนี้เดี๋ยวหลวงตา
เอาเสร็จแล้วเดี๋ยวถอยหลังไปนั่งข้างหลังนะครับ
เสร็จแล้วถอยเลยแม่ให้คนข้างหน้าขึ้น
ใส่เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยนะฮะลุกขึ้นเลย
ทางนี้ค่ะแม่
ตะพุทธช่วยยกของที่หลวงตาหน่อย
หลบทางเดินให้คุณแม่เดินหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วเดินเลยครับเดินไปเลยทางนี้เหยียบไหมเหยียบเข้าไปทางนู้นครับเหยียบเข้าไปติดเขาเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไป เหยียบเข้าไปเลย
ใครที่เอามาเยอะชนบาทนะคะไม่ต้องเอาลงบาทก็ได้จับชนบาทแล้วออกมาเลย
เสร็จแล้วออกเลยครับออกคอยข้างหลังนะครับออกคอยข้างหลังนะครับ นั่งต่อแถวข้างหลังนะครับพี่ ต่อแถวข้างหลังเลยนะครับ เสร็จแล้วต่อแถวข้างหลังเลยครับ
จับชนบาทได้เลยนะคะถ้ามันเยอะนะ เอาใครใส่แล้วบอกให้เขาลุกเลยที่บ้าน
อ่ะเหยียบไปดิเหยียบไปดิเหยียบไปล้อไฟเหยียบไปเร็วเอาลุกเลยลุกเลยเสร็จแล้วลุกคนอื่นเข้ามาต่อแถว เสร็จแล้วออกเลยครับออกไปข้างหลังนะครับ นั่งรอข้างหลังก่อนครับเดี๋ยวรอรับพรนะ โอ้โหเยอะจริงๆฮะชาวจังหวัดลพบุรีนี่ไม่ใช่ลพบุรีอย่างเดียวมีจังหวัดอื่นด้วยนะฮะเดินทางมา ถอยหลังถอยหลังแน่ๆนั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวท่านเดินกลับมา
อ๋อ อันนี้ต้องเกิดอะไรไหม บางครั้งบางอย่าง แล้วแต่พิจารณาเป็นบางครั้ง อันนี้ท่านอย่าละ
นะฮะ ไม่ดังตัวเดียวพี่หรือปิดเสียงไว้ ตาจันนำน้ำปนะมาแล้วนะฮะพี่จัน ครับเหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกับที่เมื่อคืนนี้
ครับเหมือนกันเหมือนกัน
เราก็จะทำยาก
ใส่ยังครับยังไม่ใส่ใส่เลย
ต้นเลยค่ะต้นบาทแล้วก็เอาออก ต้นบาทแล้วออก อันนี้ของใครคะ ของใครคะอันนี้ใส่หรือยัง ที่น้องถืออยู่นี่แหละค่ะ
อ้าว ใส่เสร็จแล้วเดินไปนั่งหลังเลยครับเดินมาเลยเดิน
อันไหนที่ใส่บาตรแล้วคะยื่นมานี่เลย แล้วมากิน
เลยครับเดินมาเลยเดินไปนั่งต่อแถวข้างหลังเลยครับ เดี๋ยวหาที่นั่งรับพรข้างหลังเลยนะครับ หาที่นั่งเลยนะครับ เราไม่ เวลาท่านพิจารณาอาหารท่านขบฉันอาหารเราไม่ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวถ่ายได้ตอนท่านให้พรนะ ว่าไงพี่ ครับพี่ เพิ่งมาเอามาทำใส่บาตรหรือมาเลี้ยง ใส่บาตร ยกเข้าไปใส่องค์ที่สองได้มา เขาไปไหนกันหมดแล้ว ใส่เสร็จแล้วออกไปนั่งด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ ให้กู้ภัยก็อยู่ข้างหน้ากันหมด ให้ผมช่วยทำอะไรพี่ นี่อ้าวผู้ชายมาช่วยเขาหน่อยมาเป็นสะพานบุญช่วยยกของไปถวายพระหน่อยฮะ อ้าวไปเลยครับ นี่ฮะ นะครับไปองค์ที่สองนะฮะองค์ที่สองค่ะพี่ช่วยยกหน่อยครับผู้ชายพี่ผู้ชายช่วยยกของถวายพระหน่อยฮะ
ใครลืมโทรศัพท์ประกาศให้ยัง
อะไรนะครับ
คนลืมโทรศัพท์ประกาศให้ยัง
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้
อ่าหนูวางไว้ตรงนี้น่ะ
อันนี้ไงก็ไปบอกเขาเลยจบไปเลย
เอาไปแล้ว
เอาถิ่นคนไหน
เบาถิ่นนู่น คน เล็กๆนั่งอยู่เสื้อขาวนะ ครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live นะครับเพจทั่วไทยนิวนะฮะยังคงนำเสนอเรื่องราวของตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่องนะฮะดูฟรีมีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะครับ เราเผยแพร่กันฟรีๆนะฮะเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีของตาบุญชื่นแล้วก็เป็นการ บ่งบอกให้ชาวโลกได้รับรู้นะฮะว่าศาสนาพุทธเรายังคงไม่เสื่อมถอยไปไหนนะฮะและนี่คือความศรัทธานะที่เราสาธุชนนะครับ มากราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะฮะวันนี้ก็มาใส่บาตรกันแต่เช้านะฮะ